วิธีการเขียนสคริปต์ การเขียนสคริปต์เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการแสดงออก ซึ่งใช้กฎแห่งแรงดึงดูดค่ะทุกคนเพื่อเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ และสร้างความฝันของคุณ พิธีกรรมนี้ทำได้ง่ายๆ และต้องใช้เพียงปากกา สมุดบันทึก และจินตนาการเท่านั้น เริ่มต้นด้วยการทำสมาธิอย่างรวดเร็ว เพื่อชำระล้างสนามออร่าของคุณ และศูนย์กลางการสั่นสะเทือนของคุณก่อนจะเริ่มค่ะ จากนั้นสร้างบรรยากาศด้วยธูป เทียน คริสตัล และดนตรีค่ะ จากนั้นสร้างบรรยากาศด้วยธูป เทียน คริสตัล และดนตรี เมื่อพร้อมแล้วให้เปิดสมุดบันทึกของคุณ และเริ่มเขียนการแสดงออกของคุณในการปัจจุบัน ระบุการแสดงออกของคุณเป็นคำพูดว่าฉันเป็น หรือฉันมี เพื่อคำยืนยันของคุณราวกับว่ามันเกิดขึ้นในขณะนี้ ความเป็นจริงที่คุณต้องการนั้น ปรากฏอยู่แล้ว การจัดแนวการสั่นสะเทือนนี้จะทำให้คุณได้เปรียบค่ะ วิธีการกระซิบ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคำพูดมีพลังมหาศาล และวิธีการกระซิบเป็นเทคนิคการแสดงออกที่ได้รับความนิยมในการดึงดูดความสนใจของจักรวาล แนวคิดคือการกระซิบความปรารถนาและความฝันของคุณตลอดทั้งวันค่ะ ซึ่งจะช่วยส่งข้อความของคุณไปยังโลกเพื่อเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนั่นเอง แต่ว่าหากคุณต้องการใช้วิธีการกระซิบด้วยตัวเอง ให้คุณหลับตา และผ่อนคลายในจิตใจที่สงบค่ะทุกคน หลังจากนั้นคุณต้องนึกภาพตัวเองในสถานการณ์หรือสถานการณ์ใดๆก็ตามค่ะ ที่คุณหวังว่าให้มันจะเกิดขึ้น ใช้เวลาให้มากเท่าที่คุณต้องการ เพื่อดูภาพรวมและดื่มด่ำกับรายละเอียด เมื่อคุณพร้อมแล้ว ให้กระซิบคำสั่งของคุณสามครั้งกับตัวเอง และเชื่อว่ามันเป็นความจริง ร่ายมนต์ของคุณให้เสร็จ และทำซ้ำเมื่อใดก็ตามค่ะที่คุณต้องการโชคเพิ่มเติม และวิธีส่องกระจก กระจกจะสะท้อนและขยายพลังงานที่คุณส่งออกมาผ่านความคิด คำพูด และภาษากาย ดังนั้นการพูดสิ่งที่คุณแสดงออกให้ตัวเองฟังในกระจก จะช่วยให้คุณถ่ายทอดพลังงานที่คุณต้องการดึงดูดออกมาได้ ในการเริ่มเซสชั่นส่องกระจกให้นั่งในที่สบายค่ะทุกคน หน้ากระจกและจ้องมองภาพสะท้อนของคุณ พูดชื่อของคุณและสิ่งที่คุณรักเกี่ยวกับตัวเอง จากนั้นให้อภัยตัวเองสำหรับสิ่งที่คุณต้องการปล่อยวาง และสุดท้าย เปล่งเสียงความหวังและความปรารถนาของคุณสำหรับอนาคต โดยใช้คำยืนยันในการปัจจุบันค่ะ การใช้เทคนิคนี้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรการดูแลตัวเอง จะช่วยให้คุณรักและยอมรับแสงสว่างภายในตัวคุณ และอย่าลืมทำนะคะทุกคนในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสี่ นี้ เพราะมันเป็นวันที่ทรงพลังมากๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า